สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล AFC ASIAN Cup สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกประจำค่ำคืนวันอังคารที่ สิบหก มกราคมกันหน่อยดีกว่า ก็มี สอง คู่ ทีมชาติไทยก็เอาชนะคีร์กิสถานไป สองศูนย์ จาก สอง ลูกของสุภชัยใจเด็ด ส่วนอีกคู่หนึ่งซาอุดิอาระเบียก็เฉือนเอาชนะโอมานไป สองหนึ่ง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของกลุ่ม F เนี่ย อันดับ หนึ่ง แล้วก็ สอง เป็นทีมชาติไทยเรากับซาอุดิอาระเบียเก็บไปทีมละสามคะแนน ส่วนอันดับ สาม กับ สี่ เป็นโอมานกับคีร์กิสถานยังไม่มีคะแนน ส่วนดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้มีด้วยกัน หก คน อาคามอาฟิฟจากกาตาร์ มินามิโนะญี่ปุ่น ลีคังอินเกาหลีใต้ มามูดอัลมาดี และมูซาอัลทามารีจากจอร์แดน ส่วนอีกหนึ่งคนก็เป็นสุภชัยใจเด็ดของเราจากทีมชาติไทยที่ซัดกันไปคนละ สอง ประตู เดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปเข้าสู่เกมที่ สอง ของรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะฮะ ก็คือวันพุธนี้เลย สิบเจ็ด มกราคม สอง คู่ เลบานอนเจอกับจีน แล้วก็ทาจิกิสถานพบกับกาตาร์ วันพฤหัสที่ สิบแปด มกราคมมีซีเรียเจอออสเตรเลีย อินเดียพบอุซเบกิสถาน แล้วก็ปาเลสไตน์เจอ ยู เอ อี วันศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคมมีฮ่องกงเจออิหร่าน อิรักพบญี่ปุ่น แล้วก็เวียดนามพบกับทางอินโดนีเซีย วันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคมมีจอร์แดนเจอเกาหลีใต้ แล้วก็บาห์เรนพบกับมาเลเซีย ส่วนอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมโอมานเจอทีมชาติไทยเรา แล้วก็คีร์กิสถานพบกับซาอุดิอาระเบียนะฮะ ก็ช่องทางในการดูนะฮะ คู่อื่นที่ไม่ใช่ทีมชาติไทยเนี่ย ดูผ่าน YouTube ของ เอ เอฟ ซี Champions อ่า เอ เอฟ ซี Asian Cup ได้เลยนะฮะ ส่วนทีมชาติไทยเราก็ดูผ่าน พี พี ที วี สามสิบหก นะฮะ